ข้างในก็จะดิบๆนิดนึงทุกคนเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นภายในนะ ซึ่งพูดง่ายๆก็คือแม่งคือรถแข่งคันหนึ่งเลยทุกคนเนี่ยภายในก็คือเบาะด้านหลังไม่มีนะก็คือจะตี roll bar เลยเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นค้ำ roll bar นะเพื่อนแล้วก็ปกติมันจะเป็นเบาะใช่ไหมถ้าเกิดเป็น GR Corolla แต่ว่าพอมันเป็นตัวตัว Limited อะภายในอะมันก็จะแบบถอดเบาะ lightweight เลยเพื่อนเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะเป็นแบบตี roll bar ขึ้นมาเลยบอกเลยว่าโอ้โหโคตรโหดเลยเพื่อน อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเครื่องยนต์นิดนึงนี่ อันนี้จะเป็นหน้าตาเครื่องยนต์เจ้า Toyota GR Corolla นั้นเพื่อนเนี่ยเอาจริงเครื่องมันเล็กมากเลยนะ พันหกร้อย เทอร์โบแต่ว่าสามารถรีดแรงม้าได้ถึง สามร้อยสี่ แรงม้า ซึ่งมันจะแรงกว่าตัว GR Corolla ปกตินะ ถ้าเกิดปกติมันก็จะอยู่แค่ สามร้อย ม้าแต่อันเนี้ยมันจะเพิ่มมาแค่ สี่ ตัว แต่ว่า สี่ ตัวผมบอกเลยว่ามันแตกต่างแน่นอน แตกต่างยังไง เพราะว่าคันนี้ ทุกอย่างมัน lightweight ครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเบาะ bucket seat ข้างหลังถอดเบาะออกทุกอย่างน้ำหนักมันจะลดลงไปประมาณ สี่สิบแปด กิโลนะเพื่อนซึ่งมันจะแตกต่างกับตัว GR Corolla ปกตินะเพื่อน สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปรับชมเจ้า Toyota ราคา ห้า ล้านบาทบอกเลยว่าไม่เคยเห็นเลยนะเพื่อนนี่เลยเจ้า Toyota GR Corolla Morizo Edition บอกเลยว่าคันนี้ผลิตมาเพียงแค่ สองร้อย คันทั่วโลกครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะว่าคันนี้มันมีความพิเศษยังไงกว่า Toyota GR Corolla ปกติอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน บอกเลยนะว่าคันนี้ถ้าเกิดพูดภาษาแบบบ้านๆเข้าใจง่ายเลยก็คือเป็น GR Corolla ตัว Lightweight นั้นเพื่อนก็คือ ของบางอย่างเขาจะถอดน้ำหนักออกบางอย่างเขาจะยกออกนั้นเพื่อนอ่ะเดี๋ยวพามาดูอย่างด้านหน้าผมก็ไม่เคยรีวิว GR Corolla มาก่อนเลยนะด้านหน้าบอกเลยว่าสวยงามมากทุกคนอันนี้จะเป็นดีไซน์ด้านหน้าของ GR Corolla เขานะเอาจริงนะไม่ว่าจะเป็นตัวพิเศษหรือว่าตัวปกติอะ body หน้าตาทุกอย่างเหมือนกันไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลยนะเพื่อนอันนี้จะเป็นไฟหน้ากันชนทุกอย่างปกตินั้นเพื่อนแล้วก็เป็นฝากระโปรงตรงนี้เขาก็จะเป็นเป็นครีบตรงนี้นะเพื่อนก็คือจะเป็นสีดำ gloss black นะครับส่วนตัวสีรถจะเป็นสีออกเทาๆนะเรียกสีไม่ถูกเพื่อนพอถ้าเกิดมันออกแดดอะสีมันจะเป็นเทาออกสว่างแต่ว่าพอมันอยู่ในที่มืดมันก็จะเป็นเทาออกเข้มๆนั้นเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างเพิ่มนะทุกคนว่าคันนี้มันมีความพิเศษยังไง ผมเพิ่งสังเกตทุกคนอ่ะเรามาดูล้ออย่างล้อตัวเนี้ยเป็นล้อฟอร์ดนะทุกคนตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นล้อแบบของ Toyota ปกติแต่ว่าไม่ใช่นะครับทุกคนอันเนี้ยคือเป็นล้อของ บี บี เอส ผลิตให้ของ Toyota นั้นเพื่อนเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะเขียนว่า บี บี เอส แล้วตรงเนี้ยเขาจะเขียนคำว่า Ford ก็คือเป็นล้อแม็กขนาดขอบ สิบแปด นิ้วนะเพื่อนหน้าหลังเป็น สิบแปด เท่ากันเนาะส่วนยางที่ให้มาบอกเลยว่าเป็นยางรถแข่งเพื่อนก็คือจะเป็นมิชลินตัวคัพทูเลยอ่ะนี่บอกเลยว่าเป็นยางโหดเลยนะเพื่อนก็คือเป็นยางสนามเลยอันนี้ก็จะเป็นเบรกเขานะก็จะเป็นคาลิปเปอร์สีแดงเนาะจานก็จะเป็นเซาะร่องปกตินะเพื่อนเนี่ย โคตรโหดเลยเพื่อนอันนี้เป็นขนาดล้อขอบ สิบแปด นิ้วนะส่วนด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็น แก้มนั้นเพื่อนตรงเนี้ยไม่ได้แบบเจาะหลอกๆนะเพื่อนอันเนี้ยสามารถรีดอากาศได้จริงนะตรงเนี้ยเวลาเราขับรถเร็วๆตรงเนี้ยมันแรงลมอ่ะมันก็จะมาเป่าตรงเนี้ยก็คือจะเป็นพวกเรื่อง aerodynamic นะส่วนกระจกมองข้างเขาก็จะเป็นสีดำนะก็คือเป็นสี gloss black นะก็ให้มันตัดกับสีรถเนาะส่วนหลังคานี่ ผมบอกเลยว่าหลังคาตอนแรกที่ผมมามาดูคันนี้ผมผมคิดว่าหลังคามันเปื้อนครับทุกคนแต่ว่าไม่ใช่นะหลังคามันเป็นหลังคาแบบเป็นคาร์บอน forged นะเพื่อนๆถ้าเกิดสังเกตดีๆเดี๋ยวผมจะขึ้น insert นะหลังคามันจะเป็นเหมือนแบบเป็นลายหินอ่อนนะเพื่อนถ้าเกิดแบบใครที่แบบไม่ไม่ได้เล่นรถเลยอะมองมันเผินนะคิดว่าหลังคามันเปื้อนฝุ่นนะแต่ว่าไม่ใช่นะหลังคาเนี้ย มันเป็นคาร์บอนครับทุกคนบอกเลยว่าโคตรโหดเลยอันนี้ผมก็เพิ่งรู้ แล้วก็อย่างตรงนี้ด้านข้างครับทุกคนอันนี้ก็จะแตกต่างกว่าตัว จี อาร์ ปกตินะเพราะว่าถ้าเกิดเป็น GR Corolla ปกติมันจะไม่เขียนคำว่า จี อาร์ โฟร์ แบบนี้นะเพื่อนอันเนี้ยมันเป็นตัวพิเศษครับทุกคนอ่ะเรามาดูล้อด้านหลังเนี่ย อันนี้จะเป็นล้อแม็กด้านหลังนะแล้วก็ตรงล้อแม็กเขาจะเขียนทุกวงเลยนะเขียนคำว่า Toyota Gazoo Racing ก็คือเป็นตัวรถแข่งของทาง Toyota เขาเลยนะเป็นไงโคตรโหดเลยทุกคน ผมชอบมากเลยอ่ะเป็นยาง Pilot Sport Cup ทูอ่ะอันนี้ยางแบบยาง slick เลยอ่ะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายนิดนึงนะ อย่างด้านหลังชอบมากดีไซน์ด้านหลังเจ้า GR Corolla นะอันนี้จะเป็นดีไซน์ไฟท้ายเขานะ สวยมากเลยแล้วก็ตรงนี้จะเป็น diffuser เขา diffuser เขาจะเป็นสีดำเงานะทุกคนก็คือเป็นสี gloss black เนาะให้มันตัดกับสีรถนะส่วนท่อ อันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะส่วนตัวเพราะว่าท่อตอนแรกเข้าใจว่าเอ้ย Corolla ปกติคิดว่าท่อมันจะออกแค่ซ้ายขวาแต่ว่าไม่ใช่ครับทุกคนเนี่ยท่อเขาออกทั้งหมดสามท่อนะจะมีซ้ายขวาแล้วก็จะมีตรงกลาง โคตรเท่เลยเพื่อนตัวท่อเนาะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะว่าคันนี้มันมีความพิเศษยังไงเวลาเปิดฝาหลังนะก็เปิดตรงนี้ครับทุกคนเนี่ย ข้างในก็จะดิบๆนิดนึงทุกคนเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นภายในนะ ซึ่งพูดง่ายๆก็คือแม่งคือรถแข่งคันหนึ่งเลยทุกคนเนี่ยภายในก็คือเบาะด้านหลังไม่มีนะก็คือจะตี roll bar เลยเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นค้ำ roll bar นะเพื่อนแล้วก็ปกติมันจะเป็นเบาะใช่ไหมถ้าเกิดเป็น GR Corolla แต่ว่าพอมันเป็นตัวตัว Limited อ่ะภายในอ่ะมันก็จะแบบถอดเบาะ lightweight เลยเพื่อนเนี่ย ตรงเนี้ยเขาจะเป็นแบบตี roll bar ขึ้นมาเลยบอกเลยว่าโอ้โหโคตรโหดเลยเพื่อนอารมณ์เหมือนขับรถในสนามอ่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะว่ามันจะดิบแค่ไหนอ่ะ ปกติถ้าเกิดเป็น GR Corolla ปกติพอเราเปิดประตูมาใช่ไหมข้างหลังอ่ะมันจะเป็นเบาะด้านหลังใช่ไหมทุกคนแต่ว่าพอมันเป็นตัวพิเศษอ่ะด้านหลังมันไม่มีเบาะครับทุกคนคือมันเป็น roll bar เลยนะตรงเนี้ยมันเป็น roll bar เลยแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือกระจกเนี่ยกระจกตรงเนี้ยมันไม่สามารถเปิดขึ้นลงได้นะทุกคนอันนี้แบบ แปลกใจมากเลยปกติมันจะสามารถมีสวิตช์ปิดเปิดใช่ไหมทุกคนแต่ว่าพอมันเป็นตัว limited อะตัว lightweight อะตรงเนี้ยคือเขาแบบปิดปิดกระจกปิดตรงนี้เลยก็คือเราไม่สามารถแบบปิดเปิดกระจกด้านหลังได้เลยบอกเลยว่าโคตรแปลกเลยทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูภายในนิดนึงภายในมันก็จะแตกต่างกับตัว Corolla ปกตินะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายใน อย่างภายในถ้าเกิดเป็น Corolla ปกตินะเพื่อน จี อาร์ เนาะภายในเขาก็จะเป็นหนังปกตินะแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นตัว Limited หรือว่าเป็นตัว Lightweight อะเบาะก็คือจะเป็นแบบ Alcantara เลยนั้นเพื่อนดีไซน์เบาะก็จะแตกต่างเนี่ยตัวเบาะก็คือจะเป็นแบบ full bucket seat เลยนะคือเบาะแบบนั่งกระชับมากเลยอะดูดิแล้วก็พวงมาลัยพวงมาลัยก็คือเป็น Alcantara แบบทั้งวงเลยนะเพราะว่าปกติถ้าเกิดเป็นตัว จี อาร์ ปกติมันก็จะเป็นหนังปกติเนาะแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นตัว Lightweight อะพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ Alcantara เลยอะทุกคนดูดิจับแบบกระชับมือมากเลยแล้วพวงมาลัยก็จะเป็นพวกแบบอ่า adaptive พวก cruise control อะไรปกตินะเพื่อนตรงเนี้ยก็จะเป็นแบบรถสมัยใหม่มันก็จะมีละตรงนี้พวก cruise control อันนี้ก็จะเป็นอ่าอ่ารับสายโทรศัพท์อะไรเงี้ยบลูทูธปกตินั้นเพื่อนแล้วก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบหก speed นะครับหัวเกียร์ก็จะเป็นแบบ Alcantara เนาะแล้วก็ตรงนี้โหมดการขับขี่ก็สามารถปรับ track ได้โอ้โหบอกเลยว่ามันคือรถแข่งดีๆเลยทุกคนตรงนี้อันนี้ก็สามารถปรับโหมดได้ไม่ว่าจะเป็น normal sport หรือว่าจะเป็นโหมด track พวกตรง เบรกมือตรงนี้ก็จะเป็นแบบ Alcantara ถุงเกียร์ทุกอย่างคือมัน Alcantara หมดเลยภายในคือแบบมันดิบมากเลยทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูเครื่องยนต์นิดนึงดีกว่าเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์นิดนึง อย่างเครื่องยนต์เอาจริงคันนี้เครื่องยนต์มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะเพื่อนมันเป็นเครื่องยนต์ขนาดแค่ พันหกร้อย เทอร์โบนั้นเพื่อน อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเครื่องยนต์นิดนึงนี่ อันนี้จะเป็นหน้าตาเครื่องยนต์เจ้า Toyota GR Corolla นั้นเพื่อนนี่เอาจริงเครื่องมันเล็กมากเลยนะ พันหกร้อย เทอร์โบแต่ว่าสามารถรีดแรงม้าได้ถึงสามร้อยสี่แรงม้าซึ่งมันจะแรงกว่าตัว GR Corolla ปกตินะถ้าเกิดปกติมันก็จะอยู่แค่สามร้อยม้าแต่อันเนี้ยมันจะเพิ่มมาแค่สี่ตัวแต่ว่าสี่ตัวผมบอกเลยว่ามันแตกต่างแน่นอนแตกต่างยังไงเพราะว่าคันนี้ ทุกอย่างมัน lightweight ครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเบาะ bucket seat ข้างหลังถอดเบาะออกทุกอย่างน้ำหนักมันจะลดลงไปประมาณสี่สิบแปดกิโลนะเพื่อนซึ่งมันจะแตกต่างกับตัว GR Corolla ปกตินะเพื่อน แล้วก็ถ้าเกิดสังเกตดีๆอ่ะตรงเนี้ย ด้านกระจกตรงเนี้ย เขาจะเขียนคำว่า Morizo นั้นเพื่อนก็คือจะเป็น ซี อี โอ ของทาง Toyota นะตรงเนี้ยเขาจะเขียนไว้เลย ผมบอกเลยว่า limited มากมีแค่สองร้อยคันนะอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงราคาเนาะสำหรับใครที่สนใจเจ้า Toyota GR Corolla คันนี้นะคันนี้ทางโชว์รูม Sakura Auto Sale เขาก็ขายอยู่ที่ สี่จุดเก้าเก้า ล้านเท่านั้นนะสำหรับใครที่สนใจเจ้า Toyota GR Corolla คันนี้นะสำหรับใครสนใจนะมาดูคันจริงก่อนได้บอกเลยหายากมากๆแล้วก็มีอีกหนึ่งคันนี่คันนี้เอาจริงคันนี้เราเคยรีวิวไปแบบโหหลายรอบมากเลยนะคันนี้จะเป็น Civic Type R เนาะคันนี้ก็เป็นสีฟ้าด้วยแล้วที่สำคัญคือราคาถูกลงเยอะมากถ้าเกิดย้อนไปเมื่อประมาณสักสองปี คันนี้อยู่ประมาณเกือบเกือบห้าล้านนะเพื่อนบอกเลยว่าแพงมากแต่ตอนนี้ค่าเงินญี่ปุ่นมันลดลงครับทุกคนเขาเลยขายถูกคันนี้ตอนแรกขายอยู่ สี่จุดห้า แล้วก็ลดราคาลงมาเหลือแค่ สามจุดแปดเก้า ถือว่าถูกมากเลยนะสำหรับใครที่อยากจะเก็บเจ้า Honda Type R นั้นเพื่อนแล้วที่สำคัญมันเป็นสีฟ้าด้วยสีฟ้าหายากมากปกติในไทยก็จะนิยมเล่นกันแค่สีขาวอ่ะสีที่จะหายากนะสีฟ้าสีแดงพวกนี้บอกเลยว่าถ้ามีเงินซื้อเก็บแน่นอนเพื่อนนะเอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วถ้าเกิดใครที่อยากจะมาดูรถนะบอกเลยว่าที่โชว์รูมเขามีรถนำเข้าเยอะมากไม่ว่าจะเป็น Toyota Prius ก็มีในไทยน่าจะนับคันได้นั้นเพื่อนแล้วก็จะมีพวก Toyota Land Cruiser อันนั้นก็หาแบบหาโคตรยากเลยแล้วก็จะมีพวกแบบอ่า Toyota ตัวเอาผ่าตัวใหม่อันนั้นก็ถือว่าหายากนะถ้าเกิดที่ไหนไม่มีที่นี่ก็มีนะเพื่อนแล้วก็จะเป็นพวก Honda ที่เป็นรถตู้แบบนำเข้าจากญี่ปุ่นบอกเลยว่าแต่ละคันหายากมากแล้วก็จะมี Toyota Crown แล้วก็จะมี Benz ตัว G-Class เป็นตัวดีเซลแล้วก็จะมี Porsche Macan ทุกอย่างคือแบบมันมีแต่รถหายากทั้งนั้นเลยเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะก็กดไลค์กดแชร์ด้วยคลิปหน้าอยากให้มาถ่ายรถอะไรก็กดติดตามกันมาได้แล้วถ้าเกิดเป็นไปได้นะ เดี๋ยวภายในเดือนนี้เดือนมกราถ้าเกิดทางโชว์รูมเขานำเข้า จี ที อาร์ ตัวใหม่มาเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูบอกเลยว่าตัวนั้นเป็นตัว minor change นะถามว่ามันแตกต่างไงเอาจริงนะมันต่างกันแค่แบบนิดเดียวเลยนะสำหรับใครที่เป็นสาวกเจ้า จี ที อาร์ นะใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยไปแล้วผมบ๊ายบาย